สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยสิพามาบ้านช่างจรวดเนาะค่ะเนาะมาตามความฝันช่างจรวด แกฝันดีเนาะค่ะเนาะ ฝันดีว่าสิได้เลขตัวใดว่าสิ แม่นบ่ค่ะงวดเมื่อกี้ก็ฝันแม่นค่ะฝันเลขแกเขาอยู่ค่ะ หากแต่ว่า ตีบ่เป็นเนาะค่ะ
และที่ศาลตะดีก็ได้66ด้วยเนาะ ชาวบ้านเขามานี่ แล้วก็มาดูรถผมด้วยนะเลขมีเลขอะไร ในนั้นมี402ด้วย22คนก็ครับ402ครับจะมีเลขอาจารย์ป้อมเมื่อที่แล้ว
402
อาจารย์ป้อมกับปูงดำนี้รู้สึกจะ ถูกชะตากับอาจารย์ป้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ได้ยินข่าวว่า มาจับปิงปองใช่ไหม
จับปิงปองวันนั้นจับ4คน
402เนาะ
อาจารย์ป้อมเข้าวิน
โอ้โห
เต็มๆ4เพราะว่าแต่ละครั้งอาจารย์ป้อมมาครั้งเดียวมารอบก่อนนู้นที่หวยออก19อาจารย์ป้อมมาจับได้346เซียมซีก็จะไม่จับ
อืม
ได้ปิงปองได้346ก็ถูก46มีชาวบ้านถูกตาม งวดนี้ชาวบ้านก็รอคอยอาจารย์ป้อมด้วย อาจารย์ป้อมได้เลขอะไรเนาะ พี่อ้อพามาพอดีวันนั้น แล้วก็มาจับปิงปองได้402
402วันนั้นครับนี่นะครับคือมียืนยัน
ครับนี่ ของจริงครับยืนยันว่าเลขเดียวตัวเดียวอาจารย์ป้อมมาจะมีตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวเลย วันนั้นจะ มีจับอยู่4คน
จับอยู่4คนแต่เลขอาจารย์ป้อมเพราะว่าชาวบ้านเขามั่นใจแต่เลขผมได้66กับหน้าองค์ปู่เนาะ
สี่คนก็
พี่ฟ้า
แม่สาพร แล้วก็พี่ฟ้า
พี่ฟ้า
ครับ
ช่างจรวด
แล้วก็จ้างจรวดเนาะ
ตรวจครับแต่อาจารย์ป้อมตอนมาสรุปเด็กชาวบ้านเขาก็มาตามอาจารย์ป้อมด้วยได้402แล้วก็มาตามเลขสาร
ครับ
ที่ยังไม่ออกเนาะมี9ออกไปแล้ว แต่เมื่อ4ตัวยังไม่ออกก็เลยก็ได้66เขาก็ซื้อ66มีผู้กำกับไม่เอ่ยนามเขาก็ตามเลข ก็ถูกหลายใบอยู่ว่าจะมาหาอยู่
อืม
ครับ
66อะนะ
66ก็ได้หลายใบเลย ครับเป็นเลขอะไรนะดิจิตอลเลขอะไรนะ
ครับแล้วตองงวดนี้ฝันหรือยังท่านทีตัวนี้
ครับ วันนี้ฝันแล้ว
ฝันว่ายังไงเอ่ยไม่ตามความฝันก่อนต่องวดนะครับ
ฝันวันนี้ฝัน เมื่อวันก่อนพอดีไปงานศพเนาะ เวลาไปอันนี้เป็นความฝันเนาะ เวลาไปงานศพจะถามว่า คุยกันในก่อนที่จะสวดอภิธรรมตอนที่จะถวายของว่าเราตายแล้วไปไหน ว่าตายแล้วก็ไปสวรรค์ นี่พออยู่ๆผมก็มานอนฝันพอไป เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมเสร็จเนาะ อยู่แล้วมานอนฝัน ว่า เพราะว่าตอนที่พูดกันน่ะว่า เราถ้าตายแล้วจะไปสวรรค์ผมก็เลยเผลอปากหลุดพูดว่าผมเนี่ยจะไปนรกเป็นคนแรก
อืม
ไปเป็นยมทูต แล้วก็นอนฝันว่าได้ไปปราสาทที่ขอมีผู้ชาย2คนน่ะ ร่างกายกำยำ จูงมือผมสองข้างไปเหมือนไปในปราสาทที่คอเลยนะ แล้วเดินลงไปแล้วก็เจอคนตายคนเก่าคนแก่ตายแต่ถามเขาไม่พูดเขาก็ทำงานเขาปกติ
ครับ
แล้วเมื่อเช้าผมตื่น3 โมงเช้าเลยเหมือนนอนแล้วหลับยาวไปเลย ครับ
หลับลึก
หลับลึกหลับยาว ว่าจะเอาว่าถ้าผมสิ้นอายุไขน่าจะไปเป็นยมทูตแหละผมจากที่ผมพูดไปเมื่อวานนะอยู่แล้วฝันว่ามีคนไปเมื่อลงไปเมืองก็เลยเป็นโลกวิญญาณนะเพราะโลกเราจะมีโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณเนาะ ครับไปฝัน ว่าถ้าไปปราสาทที่คอผมก็เลยตีเลขเมื่อเช้ามาก็นั่งตีเลขพอดีมีคนมาจาก ตำบลปราสาท มาจากห้วยทับทันเข้ามาก็เลยตีไปแล้วถ้าปราสาทที่ขอปราสาทก็ต้อง8ปราสาทสีก็ต้อง84ถ้าไปเจอคนตายก็ว่า
84
ก็ต้องเป็น840
840
840
โอ้840เอาเรา
840
ครับนี่ก็เลยเขียนไว้
เขียนให้หน่อยอ่ะแปดเขียนไปเลย
นี่เป็น 840เนาะความ
ครับ
840
ฝันของช่างจรวดนะครับนะ
840
ความฝันอ่ะตี
840
เลขฝัน
เลขฝัน
วันที่16 นี้นะครับ
โชว์นะครับ
ครับ
16
เลขนี้
เน้นคือ840นะไหมช่าง
840กับฝันว่าเดินไปที่ปราสาทที่โคแล้วเดินลงไป มีผู้ชายสองคนเดินไปแล้วก็เจอคนที่ตายแล้วนะ
ครับ
ปราสาทที่ขอน่าจะปราสาทน่าจะ8สี่ขอน่าจะเป็น4แล้วก็เจอคนตายว่าต้องเป็น440นี่แหละครับ เนี่ยเป็นที่มาของเลข
840 อ๋อ
840เพราะว่าก็มั่นใจอยู่งวดนี้
งวดที่แล้วก็ยังฝันแม่นนะงวดที่แล้วฝัน
งวดที่แล้วฝันว่ามีผู้หญิงสองคนตัวเท่ากันมาหา ใส่กางเกงขาสั้นเปิดสะโพก
ให้ดู
ให้ดูชาวบ้านเขาก็ตีเป็น2220
220 220
แล้วก็มีชาวบ้านถูกกันคือเลขคือเลขเวลาสรุปของสุดท้ายเนี่ยมันเลขจะมาบรรจบตั้งแต่1เลขข้างหน้ารถผม2เลขอาจารย์ป้อมเนาะ3เลขฝันชาวบ้านที่มารอตอนวันที่30ก็จะมานั่งคุยกันว่า เลขตัวไหนควรจะมาแล้วก็เลขสารที่ยังไม่ออก เนี่ย มี66เขาซื้อ4ตัวยังไม่ออก นี่ออกไปแล้วออกงวดที่ผ่านมา ครับเลยได้6ก็ได้หลายคนแล้วก็ตรงกับประทัด อาจารย์บุญธรรมด้วย
ปูบุญธรรมกับเขาเนาะ
เข้าว่าจุดประทัดมาทุกที่ไม่เคยมีจุดแล้วร่วงจะพูดว่าไม่เคยที่ขาดออกมาเลย แล้วมันร่วงแล้วก็พอ99ก็66ตัวเดียวกันเนาะจุดปุ๊บแล้วก็ขาดแล้วก็ได้99เนาะที่มาวันนั้น
ครับ
ชาวบ้านเขาก็เลยถูกชาวบ้านถูก20กับ66 ก็มาแก้บนเรื่อยๆเมื่อตอนที่หวยออกก็มาเมื่อวานก็มาแก้บนหลายคนอยู่
66
วันนี้มีมาขอโชคอยู่ เช้ามารถหนึ่ง เมื่อกี้มารถหนึ่ง ที่จุดธูปแล้วธูปแตก993แต่นี่เป็นเลขของช่างจรวดที่ งวดนี้
งวดนี้นะครับฝันดีมากนะ
ครับ ฝันดีฝันว่ามียมทูตสองคนแหละพาไปว่าพาไปดูงาน ครับพาไปเหมือนเป็นเมืองเขาเมืองหนึ่งอ่ะ นี่เป็นความฝันเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ความฝันความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ถ้าเป็นตัวเลขก็เป็นแนวทางเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคของรัฐบาลไทยแหละเผื่อออกลอตเตอรี่อะไร แล้วก็เลขปูที่ยังไม่ออกว่ามีสิทธิ์มาวันนี้
เลข3
2527 08
25 27 08 ครับ
2527 08
เลข3ที่ยังไม่ออก
จุดสารที่ยังไม่ออก งวดที่แล้วที่ผมสรุปก็คือ08 09 66 22ที่ผมชอบนะงวดที่แล้วมี4ตัว แต่เลขก็เข้า66จริงเลข02เข้าอาจารย์ป้อมไอ้ต้องยกเครดิตให้เขา
อืม
ว่าเขาแม่นจริงเลขผมได้66ก็คือได้คนละตัวเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ฝาก FC ทุกช่องเนาะ
ถ้าฝันแม่นเนี่ยฝันแม่นต่องวดหรือว่าทาย
ฝันก็จะฝัน
แล้วแต่
ก็แม่นทุกงวดนะแต่อยู่ที่เรามาตีว่าจะออกเลขไหนเหมือนงวดที่แล้วว่าที่เล่าให้พี่ฟังเนาะ ว่า มีผู้หญิงสองคนตัวเท่ากันนะมาหาสวยมากเลย
เปิดตะโพกให้ดู
อืม
แล้วเปิดสะโพกให้ดูนี่คุยกัน
ที่ฟังยังแซวอยู่ว่า
ยังแซวอยู่เลย
เปิดตะโพกมันตีเป็นเลขยากนะช่างจรวด
คือทุกคนกลมๆไง พวกคนเราจะกลมๆเนาะ
ใช่
แล้วมาตี220ก็ผู้หญิงสองคนมาหา
220
เราก็ได้หนึ่งเลขแล้วเลขตรงกันกับอาจารย์ป้อมด้วยก็20ก็ ถูกหลายคนอยู่ก็ถือว่ามีโชค ก็มาแก้บนเรื่อยๆเมื่อกี้ก็มา รถหนึ่ง
จริงๆ
ครับ
แบบเปิดสะโพกนี่ตียากจริงถ้าเปิดผ้าถุงขึ้นมาเลยอันนี้ยิ่งตีง่าย
นี่เป็นเลข เปิดหมดเลยครับ ครับนี่ดูไว้ครับงวดนี้
ตีง่าย ดูไว้ใน FC นะครับ
ครับไว้เป็นแนวทางหวยต่างประเทศก็ได้ครับ
เป็นแนวทาง เดี๋ยว
แปดอ่ะสรุปอีกทีครับ840
ครับ
นะครับเป็นความฝันว่า
เป็นความฝันว่ายมทูตพาไปดูงาน
ยมทูต
พาไปดูงานนะครับ
เราไปดูหวยหรือเปล่าเนาะ
ครับ
เน้น 840 48นะครับนี่เป็นสามตัว
เนาะ ครับ ฝันว่ายมทูต <coughs> ช่างจดฝันว่ายมทูตจูงมือสองคนน่ะยมทูตพาว่าพาช่างจดไปดูงาน
ครับ
จูงมือสองคนพาไปดูงานนะครับ
ครับ FC ช่วยแปลด้วยแต่ช่างจดแปลก็ได้อย่างนี้แต่ถ้าคือ ยมทูตสองคนฝันว่าเดินลงไปที่ปราสาทสีขอเดินลึกๆลึกไปเรื่อยเป็นชั้นๆแล้วไปเจอคนที่ตายแล้วแต่เราพูดด้วยเขาไม่พูดเขาก็ทำงานปกติ
โอ้เจอคนที่ตายด้วยต้องมีศูนย์เนี่ย
ครับ คนที่ตายก็ต้องมีศูนย์เพราะปราสาทเป็น4แล้วเป็น8อันนี้เป็นความผมว่าแปลแต่ FC อาจจะแปลเป็นเลขอื่นก็ได้เนาะ
สองคนก็สอง
สองคนกับสองอ่ะแล้วแต่
อาจจะมี2ด้วยเนาะหรือเป็น25ก็ได้ครับฝันว่า
อืม
ยมทูตมาหาแล้วจูงมือไป
มาหาจูงมือไป
ว่าไปดูงาน วันใดที่ผมสิ้นอายุไขก็จะอาจจะไปเป็นยมทูตก็ได้
โอ้
อันนี้เป็นความฝันและความเชื่อส่วนบุคคล
ความฝันความฝันความฝัน
ความฝันความเชื่อส่วนบุคคลใน FC นะครับ
ครับก็ฝาก เลขให้ FC ไปพิจารณาเป็นแนวทางครับงวดวันที่16ตุลาคม ทุกๆช่องที่ติดตามช่างจรวดเนาะ ครับ
ครับย้ำว่าที่นี่ยังไม่ได้ยังไม่มีการยังไม่บวงสรวงเนาะยังไม่บวงสรวงใหญ่
ยังอันนี้เก็บครับ
รอหลังออกพรรษาเนาะ
ออกพรรษาก็จะทำพิธีบวงสรวงครั้งหนึ่ง
ใหญ่
แต่โชคก็ท่านก็ให้เรื่อยๆงวดที่แล้วก็ไม่คิดว่าจะเข้าเนาะแต่ก็เข้า ตอนนี้ ก็คนก็มาดูเรื่อยๆ ครับก็ขอบคุณทุกช่องที่มันถ่ายทำมาในวันนี้นะครับ
ขอบคุณช่างจรวดเนาะ
ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับ
ครับขอบคุณช่างจรวดนะครับ
เป็นความฝันนะครับของช่างจรวดนะครับ
เป็นความฝัน
ฝันว่า
ยมทูต
ยมทูตพาตัวไปดูงาน
อันเนาะค่ะเนาะก็มาตามเบิ่งอันเก่าเด้อค่ะนี่ค่ะ เลขเก่าของ อยู่ของช่างจรวดเด้อค่ะอยู่ที่ศาลช่างจรวดและมีเลขผู้ใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เลขอาจารย์ป้อมก็เข้าเด้อค่ะ402นี่ค่ะ เลขปู่บุญธรรมก็เข้านะคะเนาะนี่ค่ะ ของงวดที่แล้วเนอะค่ะนี่ค่ะ
โอ้หลักฐานยังอยู่นะครับ
ของงวดที่แล้วด้วยค่ะนี่ค่ะ ให้เบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้ว เขาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ งวดนี้เราก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะตามต่อที่ ศาล ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราที่บ้านช่างจรวดเด้อค่ะ ว่าสิมีอาจารย์ได้มาลงเอาแน่อาจารย์ได้สิเขาแน่เนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้ก็เป็นเลขความฝันของ ช่างจรวดเนาะค่ะเนาะห้าก็ตามกันต่อ ตามต่อความฝันเนาะค่ะเนาะขึ้นชื่อฝันแม่นค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ